อืมสวัสดีครับคลิปนี้มาอยู่รถช่างหมูครับช่างหมู คลองหาด ปีนี้ทำสวยกว่าปีที่แล้วครับ ดู เป็นระเบียบกว่า โอ้เดินเทอร์โบได้เวอร์มากเลย แง่เทอร์โบคู่อีก ธรรมดาที่ไหน แค่ร้อยเก้าห้าพี่ตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียว
นี่ ดูแต่หน้าแป้นกินขาดแล้ว
นี่เทอร์โบคู่
โบคู่ครับร้อยเก้าห้าโบคู่เป็นไง
โอ้แข็งโอ้
เป็นไงช่างหมูเล่นใหญ่นะครับดู ดูการเดินปั๊มของเขาครับ
นี่มันแท้กระโถนใคร
เฮ้ย ปั๊มอะไรเยอะแยะเลย
ไปเดี๋ยว
ฮะ
ใครใช้นี่นะบอกให้นี่
อะไร
นี่
หืม
ก็ทำเก็บหมดไหนเนี่ย
ไหน โคตรเนียนน่ะ ดูแกเดินระบบครับ โอ้ยแผ่
แผลสายนะของนอกนะ
ฮะ
แผลสายนอกนะ
ของนอกเลยเหรอ
เป็นโคนนะ
เออดูดิ ดูแพร เฮ้ยแพรอะไรเยอะแยะเลย อุ้ยวินตู้ไม่ให้มันใหญ่กว่าเกษตรบ่นี่พี่ดาว ใหญ่กว่าไหม สิบแปด
อ่ะ
ป้าสวัสดีครับ
เกี่ยว
<laughs> ไม่มีมาของานนี่เลย
โอ้ยนี่ยังไม่ได้ไปเกี่ยวมันจะ
ติดติดเครื่องโชว์หน่อยเสียงเพราะมันนี่
เออ มันมีเมื่อแบบมันใส่ไว้ยัง
โอ้โหปีนี้ทำสวยกว่าปีที่แล้วอีก มาตรฐานกว่าเดิมอีก ป้าไม่ทำสีป่ะ
ไม่ทำไม่มีเวลา
อืมทำสีหน่อยไป
ทำแต่รถใหญ่
มันสวยแล้วนี่ สีแท่นเลย
ไม่มีเวลาทำเลย
นี่อีซูร้อยเก้าห้าโบคู่นะครับ เป็นไง อ่า เอ้าให้ดาร์อีกเหรอ
ไอ้น้องใส่ปั๊มแปดอันนี้
ฮะ
มันย้ายเป็นเดี่ยวไง เอามามาแยกเป็นเดี่ยว
ปั๊มแปด
เอาแต่มันแปดอ่ะ
เขาแยก แยกทำไมล่ะ
เอามันพวกนี้มันเสีย แล้วไปซื้อปั๊มเดี่ยวมาใส่ อันนี้ปั่นหัวเฉยๆนะ
เอาเบอร์ใหญ่เลยปั่นหัว
ผมว่าเบอร์เล็กไม่แรง มันไม่แรง
อันนี้ยกคอ สรรหาเลยแต่ไหน
อันนี้มันยกคอ
ตัวนี้กระปุกอะไร
นะ
นี่กระปุกอะไรเนี่ย เป็นเฟืองกลับเหรอ
เครื่องกลับผมไม่ได้คิดจะผ่านไง
ของ ของอะไร
ทำเองอ่ะ
กระปุกนี่ทำเอง
ใช่ เอาเครื่องดอกจอกรถสิบล้อมาใส่
อ๋อแล้วเสื้อของอะไร
เสื้อแล้วก็ทำใหม่ทั้งนั้นเลย
แล้วทำไมดูเนียนเนี่ย
เราก็ทำ ออกเลย
อ๋อใส่ดอกจอก
ใส่ดอกจอกใส่รถสิบล้อ
มีน้ำมันเกียร์อีก
นี่
โอ้โห
ผมว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสายพาน
ก็ใช่ไง
มันในขยะท่วมขนาดไหนก็ดึงขึ้นไอ้แบบนั้นแม่งพอมันนั่นน่ะดึงไม่ขึ้นละ
เร็ว ล่อสองเส้นสายพานไม่หักด้วย แล้วดู ดูต่อตัก หอนไหม
เออ
เทอร์โบหอนไหม
เทอร์โบไม่ค่อยหอนเนี่ยเทอร์โบมัน
เสียงมันนิ่มจังอะ
มันสองตัวเลยไม่ดังเลย
แต่นิ่มดีนะครับนิ่มดี ดูไอเดียแกไม่ธรรมดา <laughs> ว้าว อันนี้เสื้อมันรั่วหรือเปล่าเนี่ย ดูมอเตอร์ปั่นท่อ โอ้ โคตรใหญ่อ่ะ มาดูการส่งกำลังครับ
เอาคันคันนั้นไปเอาปั๊มปั่นทำไมไม่เอาปั๊มไว้นอกหัวนี่เลย
นอกไหน
เอามาไว้หัวนี่เลยไปไว้ตรงเนี้ยเหรอ
ผมไว้ข้างล่างครับ
เหรอผมว่ามันอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่เคยเกะกะ
ดู ดึงดึงคออีก ช่างหมูจัดเต็มไหน <laughs>
ยี่สามเลย
ใช่ถ้า ถ้าเล็กๆเดี๋ยวมันเวลาอัดหนักๆมันเยอะอยู่ อย่างเงี้ยถือว่าถูกด้วยใหญ่ด้วยถูกด้วย
ราคามันถูกเนาะ
ใช่ เอาเล็กๆไม่คุ้มหรอก แม่งเบอร์ยี่สิบยี่สิบสองอะไรแพง ยี่สามลูกเป็นก็ถูก
อันนี้ อันนี้ได้คิดใช่ไหมครับ
เลยกิน ผมไม่เคยเห็นมันเสียเลยนะใช้มา
มันจะเสียไงกำลังมันเหลือเลยอ่ะ
โอ้โห ขนาดไอ้ เกลืออัดขนาดไหนไม่ยังผมถึงขาดหรอก ไม่เห็นไม่หยุดสักที
นะ
ไม่เห็นไม่หยุดเลยล่ะ อยู่แบบไปสะพานยังไม่หมด
อันนี้ก็โยง ดูสายดัน
เยี่ยมเลย
<laughs> สายนิ้วทั้งหมดอะเอารูนิ้วนะครับ
ใช่ถ้าสายเล็กมัน
ใช่มันไม่เหลือ
มันวิ่งช้ามันจะร้อน
นี่ถูกตำราแล้วครับถูกตำราแล้ว อ้าวแต่เปลี่ยนสายพานง่ายนะดู พี่ดาวเร่งเครื่องให้หน่อยดิ
นี่ผมเพิ่งไปเปลี่ยน oil เนี่ยมาใหม่ เมื่อก่อนนี่มันไอ้มันถี่เกิน
อ่ะ ออยของอะไร
เอาไอ้หม้อน้ำไอ้ อีสามมาตัด ไอ้นั่นออยออยอินเตอร์อีสามอ่ะ
อ๋อ ใหญ่เนาะ
ใหญ่
แล้วมันซ้อนกันสนิทไหม
ฮะ
มันซ้อนลมมันผ่านไหม
ผ่านไม่ก็รู้สึกหรอกความร้อนอ่ะ
ผ่านไหมพี่ดาว
มันดันดันออกมาอันนี้ลูกลูกนอกไม่ค่อย ไอ้ออยคูลเลอร์มันก็เลยความร้อนได้
ดูช่างหมูเอาออยยี่สิบสามมาครับ ใช้ออยเจ็ดร้อย อินเตอร์ใช้อินเตอร์ ใช้อินเตอร์ของเจ็ดร้อยครับมาแปลงครับดู
เครื่องมันเล็กเลย
ใช่
เก้าห้า ถ้าเครื่องใหญ่ๆก็ดีเลยเนี่ย อันนี้เครื่องมันเล็กอ่ะ
เอาอี เอาอีสิบสามขึ้น
อันนี้เครื่องมันเล็กอ่ะ
เดินไฮดัส
ก็
เนี่ยดัด
แต่ขับรถเหยียบควายน้อยเดินเดี๋ยวควายน้อยตาย
อืม เดี๋ยวค่อยลงไป
ไอ้เครื่องมันเล็กกับมันก็เลยเราต้อง ถ้าเครื่องใหญ่ๆมันก็ปรับง่ายอะรถ
ตัวเดินเกษตรเลยใช่ไหม
ในโลกในดิน
ใช่ตัวตัวไอ้รถเดิมมันเดิมมันเกษตร มันเอามาดัดแปลง
ดูจนก่อน
โอ้เดี๋ยวนี้ถูกแต่หาเราก็เกี่ยวนะ
<laughs> มาช่างเสื้อมันรั่วหรือเปล่าเลย ประเก็นนี่
มันเยิ้มที่สายอะมั้งเนี่ยตรงเนี้ยแหละ
ไม่ใช่ผมว่านี่นี่
เออ
เสื้อมันเลยครับเนี่ยประเก็น
ที่ผมซื้อเพิ่งซื้อรถมาจากไอ้ ไอ้นั่นน่ะไอ้ สุรินทร์น่ะ นั่นน่ะ
หนังกันนะ
ปีที่แล้วยังเละนะปีนี้ยังเนียนนะปีนี้
มัน
ก็ ป้านี่ปั๊ม power ไหมนี่
ฮะ
ปั๊ม power ไหมนี่
ไม่ใช่ปั๊มปั้นหัวนั่นแหละเก้าเฟืองอ่ะนะ
อ๋อแต่เป็นของปั๊มแฟนเหรอ
ใช่ของปั๊มแฝดอะมันท่าแรกมันแย่ตูดอ่ะพอดีปั๊มแฝดมันมันพังก็เดินเลยดึงออกมายัดไว้นี่
อ๋อ ดูทำดูทำ
แล้วก็ดึงออกมาไว้
<laughs> อืม
แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะปั๊มมันก็ยกสบาย
ก็มันแยกอิสระแล้ว
ใช่
ดูล่อสองเส้นนี่
แต่ทีนี้มันยังมาเกะกะ รอบจะช้ากว่าเครื่องหน่อยหนึ่ง แปดกับเก้า
ได้ไหมเนี่ย
ได้ยกได้สบาย
เหลือๆเลย
ใช่ถ้าถ้าเกิดว่ามันเร็วก็
ดู
ผมว่ามันยิ่งยกให้หนักๆให้เฉย
การวางระบบหัว
ไม่รู้สึกหรอกไอ้พวกนี้
แว่ แว่มันขี้
โอ้
แล้วดูดึงมาอย่างเวอร์เลย
มันขี้หมา
แต่พวกเนี้ยมันจะ ผมว่ามันไม่ไม่ค่อยติดไอ้เนี่ยมากขนาดไหนก็ไม่ติดเพราะมันเป็นเฟือง
อ่า มันโล่งเลยมันมี
แล้วสายพานมันเยอะไง
ระบบมอเตอร์ ดูมันโล่งเลย
มันขี้ มันขี้เลย
เอาไม่ไม่ไม่เจอไอ้หมูเลยไปเกี่ยวไหน
ดูครับ ช่างหมูจัดเต็มเลย โคตรน่ารักอ่ะแล้วถึงวันนะครับถึงวันเกี่ยวจริงๆอ่ะมีงานกันทุกเจ้าครับ แล้วดูแกวางระบบได้ลงตัวครับปีนี้ เนี่ย
จะไปเกี่ยว
เข้าตัวนี้มาปั่นคอก็คือไล่รอบช้าเนี่ย
ปีปีนจะมีสักเท่าไหร่ครับผม มันไม่ได้เยอะหรอกนอกจากคนที่ ไปตั้งเกี่ยวเลยก็ไปเกี่ยวตามจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นจังหวัดนั้น
เนี่ยเดินยอย
ผมเกี่ยวที่นี่ผมก็จอดแล้ว
เดินยอยแล้วก็ดึงขึ้นบนก็คือด้านข้างคอในโล่ง
ใช่ส่วนมากมันหนักกว่านั้นพวกต่อรถมากกว่า
เป็นแค่เพลาตามอย่างเดียว ให้ดูดิ
ใช่ ปีหนึ่งไปเกี่ยวไม่กี่วัน
ก็จะประมาณนี้ครับดูไอเดียช่างหมูนี่เทเลอร์เขาครับ
ไม่ใช้แต่เทเลอร์ก็ลาก
เทเลอร์เขาครับดูเทเลอร์
ก็ไปด้วยกัน
เดี๋ยววันงานได้เจอเทเลอร์ครับเทเลอร์ตัวนี้ใครจำได้ครับ
ก็เนี่ยใช้เทเลอร์นี่ลากอย่างนี้
โคตรเด็ดอะเทเลอร์ตัวนี้ขึ้น
ใช่ต่อหางแล้วก็ให้ให้เด็กส่งขึ้น นั่นรถ
วอลโว่นะ
ไอ้ลงสิงห์บุรีรัมย์ไอ้นั่นน่ะสุรินทร์น่ะคันนู้นน่ะ
เอาก็จะประมาณนี้ให้ดูไอเดียครับดูไอเดีย
คันละสองแสนกว่า
มันเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นสร้างขึ้นครับ มาจากความเข้าใจครับมันเข้าท่านะ เห็นไหมฝั่งคอมันไม่มีอะไรเลยครับแล้วเขาสั่งเดินหน้าถอยหลังได้สบาย
บุรีรัมย์เขาได้เยอะ
ตะแกรงโยกเขา
ๆนะ
อ่าเขาเผาตัวเดียวด้วยซ้ำตะแกรงโยกเขา
บุรีรัมย์ก็ได้เยอะๆเนี่ย
เนี่ยก็จะประมาณนี้
เนี่ยไม่ได้เยอะหรอกครับ
อ่ะรอติดตามครับแต่เห็นคันนี้เกี่ยวปีที่แล้วก็เห็นแล้วครับแต่ปีที่แล้วทุลักทุเลหน่อย
ตอนบุรีนั่งไอ้พวกนี้ไอ้